มาครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดกล่องนี้กันนะผมกล่อง Ragnarok นะ แต่ก่อนจะเปิดเนี่ยผมมีอะไรดีๆมาแนะนำนะ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมร้าน Point Sender ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านเติมเกมราคาถูกมากเลยนะครับผม โดยที่มีหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกมดันเลตที่สามารถซื้อแพ็คได้ในราคาที่ถูกสุดๆ แล้วก็การเติมแพลตินัมที่สุดคุ้มนะครับผม แล้วก็จะมีอีกหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลย ใครที่ไม่อยากพลาดการเติมเกมราคาถูกอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะครับผม สามารถไปใช้บริการกันได้แล้วนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย นึกถึงร้านเติมเกมราคาถูกนึกถึงร้าน Point Sender นะครับผม มา ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันเลย กดไปหนึ่งทีแล้วก็ yes นะครับผม จะได้หรือเปล่า ผมอยากได้ skin ของอัลกิมอะไม่ได้อยากได้มัวเด็กนะ อยากได้ของอัลกิมมากกว่า มาได้โคจิมาก่อนเลยอันดับแรกแหม่ไปอีกกล่องหนึ่งจัดปึ๊บ
Hi.
โอ้โหบอทวามาอีกทีหนึ่งเอ้ย เฮ้ย ได้โมเด็กซ์เฮ้ย จะเอาเอากิม เฮ้ย ไม่ได้จะเอาตัวนี้ โอ้ยก็สวยใช้ได้เนี่ยทำเป็นเล่น แต่ผมรู้สึกว่า skin นี้เนี่ยมันโหลมากเลยนะครับผม คือแบบเป็น skin กล่องที่ว่าทุกคนมี เป็น skin ที่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยผมที่เข้ามาดูกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันทุกคน